ก่อนจะลงมติกันนะครับ อยากให้เอาตัวแทนชาวบ้านมาสักสักคนหนึ่งครับเอาคุณพิวิทย์เนาะเชิญครับ
เรียนท่านนายก รองนายก ประธานสภานะ ผู้ใหญ่บ้านสมาชิก พี่น้องชาว หมู่สิบที่เคารพทุกท่านนะครับ สำหรับ การยกฐานะจากอบต.พระกลางทุ่งเป็นเทศบาลตำบลพระกลางทุ่งนะครับ ที่จริงแล้วสิบหกปีที่ผ่านมานะครับ ตอนนั้นท่าน สมจิตตะวังทันยังเป็น เจ้าหน้าที่นโยบายและแผนอยู่นะครับคือปีหาหนึ่ง ได้เฮ็ดประชาคมนะครับ จังหวัดนครพนมปีนั้นนะครับ ปีหาหนึ่ง เฮ็ด ยกฐานะทั้งหมดเจ็ดที่นะครับเจ็ดแห่ง อำเภอศรีสงครามคือบ้านคา นะครับ อำเภอเมืองนครพนมคือหนองหญ้าเทศบาลตำบลหนองหญ้าปัจจุบัน สำหรับอำเภอธาตุพนม เฮ็ดยกฐานะไปหาตำบลก็หาหาตำบลนะครับหาอบต ตำบลแรกคือตำบลพระกลางทุ่งตำบลที่สองตำบลน้ำกำตำบลที่สามตำบลธาตุพนมใต้ตำบลที่สี่ตำบลฟางแดงและตำบลที่ห้าตำบลหน้าหนัก ปีห้าสองนะครับที่จริงแล้วดูตามเอกสารที่ที่เฮ็ดไปนะครับ อบตที่เล็กที่สุดน้อยที่สุดคือธาตุพนมใต้ ตอนนั้นมีงบประมาณอยู่สิบเก้าล้านนะครับงบประมาณประจำปี ของพระกลางทุ่งปี ห้าสองนะครับที่เฮ็ดไปนะ มีงบประมาณอยู่ หาเอ่อสามสิบสี่ล้านนะครับ จริงๆแล้วนะครับการสิได้ยกแต่แต่สิบหกปีที่ผ่านมาแต่มันเป็นไปบ่ได้เพราะว่าท่านชัยวัฒน์เทพวงศาเสียชีวิตก่อนนะครับ เสียชีวิตประมาณเดือนมิถุนายนนะครับที่จริงสิหมดวาระเดือนกรกฎาคมนะครับปีนั้น พอพอเสียชีวิตปุ๊บ อบต.เขาก็ต้อง ขาด ผู้นำนะครับคือขาด นายกองค์การบริหารส่วนตำบล เขาก็ต้องเลือกตั้งใหม่ภายใน สี่สิบห้าและบ่เกินหกสิบมื้อครับ จึงมีการเลือกตั้งนายกในปีห้าสองนะครับ พอเลือกนายกเสร็จนะครับ ถ้าสิยกฐานะนะครับถ้ายกฐานะ ก็ต้อง นายกที่เลือกไปเรียบร้อยนะครับก็ต้องมาลงใหม่เป็นนายกเทศมนตรี นายกเขาก็บ่ยอมเหมือนกันเพราะว่ามันเข้าไปแต่เดือนสองเดือนเขาก็มาอยู่ เขาก็ต้องไปวิ่งเต้นนะครับ ให้ดึงเรื่องออกนะครับ ดึงเรื่องออกให้เป็นอบตคือเก่านะครับ ที่จริงแล้วการยกฐานะมันดีนะครับ ดีหลายอย่างนะครับ ตามที่ผู้บริหารเพิ่นแนะนำเนี่ย สำหรับผมนะครับ ที่จริงแล้วคาดว่า ปีนี้นะครับ ปีนี้ การ ทำประชาคมเรียบร้อยนะครับ ในสิ้นปี หกแปดคิดว่าจะต้องยกฐานะนะครับ ผม เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับ ชาวหลักศิลานะครับ หมู่สิบทุกท่านนะครับ ที่จริงการยกฐานะมันดีนะครับ ดีหลายอย่างนะครับ จังที่ดินนี่เขตเทศบาลกับเขตอบตนะครับ มันก็ประเมินสูงกว่ากัน สำหรับผมนะครับ สนับสนุนเต็มที่นะครับสำหรับผมมีเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ